กูบีว่ายว่าะไรเฮ้ยเปนไรยว่าเฮ้ยมอโล้กองหน้ารถของแท็กซี่ครับนี่ไงครับเขาเจออะไรบางอย่างเขาเจออะไรผมจะสต็อปให้ทุกคนดูเขาเขาเจออะไรขาวโพลิเลยไอ้สีขาวเลยน่าจะเป็นแสงไฟจากหน้ารถแต่ทำไมลักษณะการเดินแปลก ทุกคนโอ้โหวะทุกคนแล้วอิสลามด้วยผมก็ไม่เพ่เพื่อนสามารถยกเลิกคำบรรยายด้วยวิธีนี้ครับถ้าเป็นมือถือนะครับ มุมขวาบนของคลิปจะมีรูปสัญลักษณ์ CC เพื่อนๆกดได้เลยครับคาบรรยายจะหายไปแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์จะอยู่ด้านล่างขวามือเป็นรูป CC เหมือนกันครับกดได้เลยคาบรรยายจะหายไปครับวันนี้เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปหลอนๆจากต่างประเทศครับเราจะมาดูกันสิครับว่าคลิปผีต่างประเทศอะ่ะมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนถ้ากดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมกันครับ ผมพร้อมแล้วเราจะลุยกันยาวๆผมบอกเลยว่ามีประมาณคลิปเหตุการณ์นะมี1นึ่าสิบหกคลิปคลิปต่างชาติถ้าพร้อมแล้วลุยกันยาวๆเลยครับโอ้โหคลิปแรก,ปแรกเป็นกล้องหน้าเป็นกล้องวงจรปิดหน้าเซเว่นใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้เดินไปแล้วเมื่อกี้ผ่านไปแล้วเห็นปะ เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันมาแล้วอ่ะผีออกมาเร็วเกินเฮ้ยเฮ้ยกล้อเฮ้ยด้ยยเฮ้ออ้ยอฮ้มเฮ้่เฮ้ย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 เยเฮ้ยเฮ้ยเ้อเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเ้ยเฮ้อเฮ้เมืยเฮ้ยเฮ้ยเฮยกอ้ยเฮ้รกฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน้ยเฮเ้เ้ยก้เ้ แต่เขามาเปิดดูย้อนหลังแสดงว่ามันต้องมีประเด็นเนี่ยเนี่ยกระกระสื่อหรือเปล่าน่าจะประเทศไทยอันเนี้ยแต่ต่างชาติที่เป็นญี่ปุ่นเขาเอาคลิปไปไไไบอกเด็กคนนั้นอีกสามคนเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยอะไรวะอันเนี้ยคนอันเนี้ยน่าจะคนแหละผ่านเลยว้าณห้องครัวอารับเอ้ยไม่ใช่อารับที่ไหนอะ

ငါဝါလုတ်ပြမယ်အလုံးဟေးဟေးဒီဘာကိုတည်ရကျောက်တက်ရဘာတီးရတိုင်လို့ဆိုဘာအကိုလို့မချောက်လေဘာလားဘာလဲဘာလားကိုကြီးမာကိုရေခဲရေခဲလာယူတောက်လာခိုးစောတော်ဝေးတင်လာဘာလားကိုကိုပြရမှာလားဘာလားသွေး ตัอไปเลยวะฮ้ยหมอเลยโอ้โอ้ต่อต่อต่ออุ้ยหมาหอนอุ้ยหมาหอนประเทศไทยปะเนี่ยดูจากดูจากพัดลมดูจากโครงสร้างบ้าน โอ้ใครในหูฟังบ้างเมื่อกี้เสียงอะไรเหมือนคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ได้ยินเสียงหมาหอนและเอากล้องมาเพื่อที่ให้ได้ยินได้ยินเสียงอะโอ้ตอนนี้คลิปมันไปเร็วคลิปมันไปเร็วไปคลิปต่อไปฮะเอ๊ะกล้องเหรอกล้องเหรอวะ ทำไมอ่ะเขาต้องทดลองอะไรอยู่แน่เลยตุ๊กตาผมไม่ชอบน่ากลัวเปลี่ยนไป็นตอนคืนเฮ้ยเบาๆหน่อยไงอย่า ขวดเข้ามานะไม่เอานะตกใจนะไม่เอาเราไม่มีแนวจำสแกนให้กูเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้โอ้โหเราก็โฟกัสที่ตุ๊กตาเมื่อกี้มีอะไรวิ่งผ่านไปน่าจะแมวแหละหรือว,ว่านะ <c oughs> ให้กูดูอะไรวะเนย อันนี้มันเป็นกล้องที่มันเออเฮ้ยเฮ้ยตุ๊กตาขยับป่ะเสียงออดออดผมว่าน่าจะเป็นเป็นกล้องเป็นกล้องที่มันแบบคนเเจ้าของอะ่ะน่าจะดูอยู่ที่อื่นแล้วมันให้กล้องขยับน่าจะมีอะไรผิดปกติกับตุ๊กตาตัวนี้และและและทดลอง ตุ๊กตาเฮ้ยน่ากลัวุ๊กตาผูไแมเอาทำไมเขาถึงขยับไปขยับมา i n e r t c a r o i n h า a v a o quarto brincando com esse tal amigo quando do nada isso acontece เหมือนเด็กกำลังคุยกับอะไรคุณกำลังทำอะไรอยู่เฮ้ยเด็กคุย คุณกลังจะเล่นเด็กคุยอ๋อก็ฟีลคุยกับตุ๊กตาแหละนะก็คงจะคุยกับตุ๊กตาเป็นเรื่องธรรมดาคุณต้องการเพิ่งเลิกงานเหรอครับมาจากมาจาะยาวๆวันนี้ขอบคุณครับประตูเปิดครับทุกคนประตูเปิดครับเด็กคนนี้ ผมว่าเด็กก็ไม่เฟกหรอกครับดูจากลาักษณะเด็กไม่เฟกครับถ,ถ้าเป็นญาติหรือแม่หรือใครมาแกล้งอะ่ะก็ต้องเรียกแล้วแต่เด็กดูกลัวจริงนะครับเนี่ยไอ้หนูไอ้หนูเอาอยัางไงล่ะลูก Este ano, em uma cidade do Equador, um taxista estava trabalhando durante a noite, quando ele acabou vendo algo muito, muito estranho. O homem estava fazendo uma viagem com alguns passageiros, quando, por volta da meia-noite, eles passaram por um certo trecho de uma estrada, onde eles acabaram vendo algo que os deixou completamente aterrorizados, e que foi registrado por uma das câmeras instaladas na frente do carro. กองหน้ารถของแท็กซี่ครับนี่ไงครับเขาเจออะไรบางอย่างเขาเจออะไรผมจะสต็อปให้ทุกคนดูครับเขาเจออะไรขาวโพงนเลยเฮ้ยไอสีขาวเลยน่าจะเป็นแสงไฟจากหน้ารถแต่ทําไมลักษณะการเดินแปลกๆทุกคนในรถค่อนข้างกลัว่างผู้หญิงอีกนึ่งคนปรากฏตัวในถนนมืดและเงียงอนนอ่บนถนนมืดแลงบ O motorista falou sobre o ocorrido, dizendo que durante todos os anos em que ele trabalha como taxista pela cidade, ele jamais tinha presenciado algo tão estranho e desesperador, e que de acordo com o que eles viram naquela noite, eles acreditam que aquilo poderia ser uma verdadeira aparição de uma noiva fantasma. 2012, uma pessoa estava de férias passeando por um antigo castelo Europa. e enquanto filmava tudo à sua volta ele direciona sua câmera para um corredor, só que o que ele não esperava é que do nada, isso aconteceria. Uma figura fantasmagórica se materializa rapidamente no corredor, Ui, ou mas... antes de desaparecer completamente. Infelizmente não Ui. há muitas informações sobre o vídeo, mas você acha que isso poderia ser uma verdadeira mas... aparição de um fantasma? Por favor, deixe sua opinião nos comentários. Esse seguinte caso foi gravado pela oh. câmera onde podemos ver um funcionário descansando <risos> sozinho <risos> em um corredor e que, segundo ele, de repente uma pessoa apareceu lhe pedindo informações de onde era a saída. Confuso, pois ele tinha certeza de que não havia mais ninguém no local, ele decidiu checar as câmeras de segurança. No entanto, o que ele viu o deixou bem espantado, já que no vídeo tinha isso. คือฟ้องข้างๆแบบเอ๊ะในภาพกำลังสื่อสารว่าผู้ชายคนนี้กำลังบอกทางใครบางคนอยู่ซึ่งในวิดีโอสามารถเห็นพนักงานพูดโต้ตอบกับคนที่ไม่มีอยู่ตรงนั้นเขาคุยกับใครอะ่ะ Centenas de pessoas estavam reunidas oh, em uma mesquita muçulmana para rezar e durante a oração tudo pai... estava sendo gravado pai... porém justamente Mas... nessa gravação algo muito estranho acabou aparecendo <música> <Uau>. <música> ว่าไหร่ครับทุกคนแล้วอิสลามด้วยผมก็ไม่ไม่มุสลิมด้วยผมแบบไม่ไม่ยินแหละอันนี้น่าจะเป็นยินแหละครับยินขาวรู้ได้ไงว่ายินขาวดูดิ ไม่มีใครสังเกตเห็นโดยทุกคนปัจจุบันในขณะนั้นไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้ยินยินชัวจะบอกว่าเป็นคนที่คุมผ้าสีขาวแล้วไฟส่องสปอตไลท์ส่องอยู่ตรงนั้นคนเดียวอะไรเงี้ยหรอมันไม่มีหน้าไม่มีตาเลยไปเฮ้ยแปลกๆวาเนี้ยเนี่ยเนี่ยแห่ใกล้ๆอ่ะ เดี๋ยวอันไหนที่มันดูแปลกๆผมก็จะขอเฮ้ยดูลูกกะต่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ว้าวผู้ัดการีน้จั a การ a new, site, this, wow. ียนผ o ้ดโรงเรียน d ู้จ a าทโงเรียนผู้จ e ดการโรงเ้จางยนึี้ังเรียนป่ะเมื่นกี้จางียนผจาเนจักเีนัโรงเรีนเรีนเรียนเสียนงเสียงเรีนานี้นะ เอใครไม่ได้ยินเสียงเงี้ยเป็นผมผมเป็นพันลงที่นี่ผมก็คิดแล้วคิดอีกอ่ะและในตอนกลางคืนมีสิ่งนี้วิ่งสถานที่เดียวกันะเนี่ยค i f เ c าเก o ่ a d ก v e เนี่ s เปลี่ยนจากโรงเรียนมาเป็นเปิดประตูแล้วไม่มีใครด้วยจ้าเอะเปิดประตูแล้วเริ่มต้นโดยการเปิดประตูแล้วไม่มีใครและเข้าไปในห้องครัวครอตูไ้ไฟ <c oughs> ผีทำใครเก็บโอ้โหโอ้โห เฮ้ยโทรศัพท์สันเฮ้ยียนี่สันเอ่อกล้องขอสันอันเนี้ยคล้ายๆแผ่นดินแผ่นดินไหวอันเนี้ยโอ้โหอันนี้คล้ายๆแผ่นดินไหวอะเฮ้ยเปนนักดนตรีด้วยเล่นเปีดอยู่ Enfim, chegamos à última gravação feita por ele, onde barulhos estranhos começaram a ser ouvidos durante a noite, fazendo com que o rapaz rapidamente pegasse sua câmera para gravar o que estava ocorrendo. <coughs> Are you ever going to leave? Are you ever going Put to leave? My. Put my. Ooh. Ooh. Are you ever going to leave? Are you ever going to leave me alone? Me, <coughs> we. <coughs> E por último um caso assustador, onde vemos um grupo de jovens se preparando para entrar em um quarto, onde eles dizem que o quarto está trancado há vários anos pois coisas bem estranhas acontecem lá dentro. E mesmo com medo eles destrancam a porta e decidem dar uma olhada. No entanto o que eles não imaginavam é que do nada isso aconteceria. Okay, hold on, hold on, give me the lighter. I need light to it. Light it, light it. Okay, why did that so take so long? Was it the wrong key? Is there cameras in there? Why would there be cameras? Isn't that Grandpa crazy. Oh, was just a bedroom? Are you going in? Fuck no, i am I getting a bad feeling about this. I don't feel good. <laughs> no, I don't. I'm this like, is why white people that. die in movies, bruh. We have black up in this beach. Oh my God, I just got so lightheaded. What is that? I, mean, I just got... S Corbin, don't be going through this stuff. I just got so lightheaded. Oh my God. Yeah, I know. I got lightheaded as soon as I walked in here. Yeah. You are not welcome so here. Oh, my head's itching. I if think there's, there's lights in, in, in your here. Leave, you are not yeah. welcome. Why is Santa Claus locked up? <laughs> that's what I'm... That's, that thing's creepy boy sailor why you locked up it could be an object in here yeah. did your grandma ever think about that like it could be an object you could just burn the whole room <laughs> what are you doing in the closet dude oh my back's burning <laughs> is it really Bitch, my back burning <laughs> <laughs> oh my God. Please. Please. stop no, you're stop. Kidding. Stop. Stop. no get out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  marks up your back stop <laughs> no you too stop you're crying. giving me anxiety I Oh my fucking God! You're kidding! Don't pee cool, Don't pee cool, Right? You're no. Enquanto estavam dentro do quarto, de repente um dos jovens oh, sente man, como me se me algo me queimasse me suas bem. costas. Porém, ao levantar a camiseta para ver o que era, eles viram diversos arranhões que simplesmente oh, apareceram on. do nada como se algo dentro do quarto tivesse feito isso a ele. We put crystals up by the door and it took us like five minutes to unlock that door. Like it yeah. wouldn't open. Felt like someone was yeah, it. it felt like someone was pushing it back towards us. We finally got it open, we went in and immediately I felt lightheaded. Didn't you say you didn't feel good? So yeah, so immediately cool. I felt lightheaded and I was like, okay. Okay, weird, but I was just trying to like play it off, you know, like it's, it's not real, it's not real. And then he said that his back was burning and as a joke I was like, oh, imagine if he had scratch marks and then he had them. And in the video, obviously no one near him. Eles ainda comentam que essa casa foi construída há vários séculos. E que eles não fazem ideia do tipo de coisas que aconteciam dentro do quarto. Mas que após o ocorrido, eles acreditam que a porta jamais deveria ter sido aberta. Afinal, já que ela estava fechada por tanto tempo, talvez fosse para impedir que algo lá dentro pudesse sair. Oh! เป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าเ,เพื่อนๆชอบนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและกดแชร์ผมด้วยและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์แบบไลฟ์สดผมไลฟ์วันจันทร์อังคารพฤหัสนะครับผมสามทุ่มเป็นคลิปแบบสดใหม่ๆเลยครับผมอย่าลืมเข้ามาแวะทักทายกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าหรือไลฟ์สดวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ